ความสำเร็จที่ไม่ใช่เพียงแค่รางวัล แต่เป็นพิสูจน์ของการพัฒนาบุคลากรอย่างยั่งยืน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สำคัญสำหรับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน หรือบางจากเมื่อบริษัทได้รับเกียรติคุณ สี่ รางวัลสำคัญจากงาน HR Asia Best Company to Work in Asia สองพันยี่สิบห้า Award Ceremony ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามโดย HR Asia ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อออนไลน์และนิตยสารชั้นนำด้านงานทรัพยากรบุคคล การได้รับรางวัลเหล่านี้ไม่ใช่แค่การยืนยันความเป็นเลิศในการพัฒนาและดูแล บุคลากรแต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของบางจากในการสร้างสถานที่ทำงานที่ดีที่สุดให้กับพนักงาน แต่ที่น่าสนใจคือบางจากไม่ได้รับรางวัลเพียงรางวัลเดียว แต่คว้ารางวัลไปสี่รางวัล ซึ่งแต่ละรางวัลมีความหมายและความสำคัญที่แตกต่างกันมาดูกันว่าแต่ละรางวัลเหล่านี้บอกอะไรถึงบางจากบ้าง HR Asia Best Company to Work in Asia สองพันยี่สิบห้า ต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ รางวัลนี้เป็นการยืนยันความเป็นเลิศของบางจากในการสร้างสถานที่ทำงานที่ดีที่สุดในเอเชีย โดยพิจารณาจากสามมิติหลักๆ คือการสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงาน คอ การดูแลพนักงานด้านกายและใจ Self และการทำงานเป็นทีม กรุ๊ป ซึ่งบางจากได้ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ HR Asia Most Caring Company Award สองพันยี่สิบห้า ต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม รางวัลนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของบางจากในการดูแลพนักงานให้มีความสุขและสุขภาพที่ดีภายใต้แนวทาง หนึ่งศูนย์ศูนย์ X Happiness ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของค่านิยม ไอ เอ็ม ของบริษัท HR Asia Most Sustainable Workplace Award สองพันยี่สิบห้า ต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง รางวัลนี้บอกถึงความตระหนักของบางจากในการสร้างสถานที่ทำงานที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันที่โลกเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนมากขึ้น HR Asia Tech Empowerment Award รางวัลนี้เป็นการยกย่องบางจากในการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อส่งเสริมการทำงานและพัฒนาศักยภาพของพนักงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับองค์กรในยุคดิจิทัล แล้วคุณคิดยังไง บางจากทำได้ดีจริงหรือเปล่า คุณคิดว่ายังมีองค์กรไหนที่ทำได้ดีกว่าบางจากไหม มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย